อุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยก็ ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรที่สร้างความเสียหายมากขนาดนั้นซึ่งปกติบ้านเมืองเราก็เป็นประเทศที่มีน้ำท่วมน้ำหลากอยู่เป็นประจำนะฮะเราได้เห็นทั้งคนที่ออกมาช่วยเหลือกันและเราก็ได้เห็นบางอย่างที่ก็ไม่ค่อยจะน่าสดน่าแฮปปี้เท่าไหร่แต่ว่านั่นก็คือความจริงบางอย่างในสังคม ส่วนตัวผมทำงานศิลปะที่เป็นร่วมสมัยแต่ว่าเรามีพื้นฐานเรามีแรงบันดาลใจศิลปะที่อยู่ในกับตัวเราเนี่ยมันก็มาจาก แหล่งวัฒนธรรมที่เรามีอยู่สิ่งที่เป็นโบราณสถานหรือว่าเป็นอารยธรรมเก่าแก่เหล่านั้นแหละก็คือตัวที่สร้างให้เรานั้นประสบความสำเร็จ การที่เราได้ตอบแทน สิ่งเหล่านั้นก็เท่ากับว่าเป็นการที่เรา ยอมรับหรือว่าให้เกียรติต่อไอ้ศิลปะวัฒนธรรมของเรา ที่สร้างตัวเราขึ้นมา นำผลงานที่เป็นภาพถ่ายนะฮะแต่ว่าเป็นภาพถ่ายที่มาจาก เป็นภาพยนตร์เรื่องสั้นๆเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่ามโนรากับ เพื่อนแท้ของงูเห่า เป็นภาพนิ่งจากภาพยนตร์เนี่ยเอามา ใส่กรอบเอาไว้เป็นฉากของ พระสุทน กับนางมโนรานะหรือใส่ชื่อไปว่าการวิวาห์ของพระสุทนและนางมโนรา พระสุทนซึ่งคือว่าเป็น บุคคลสามัญธรรมดาทั่วไปนะเป็นมนุษย์ปุถุชนนะฮะกับนางมโนราซึ่งเป็นผู้หญิงในจินตนาการนะฮะนางมโนราก็คือเป็นลูกสาวของพญากินรีที่อยู่ในป่าหิมพานต์ถูกพรานบุญเนี่ยจับตัวออกมานะฮะแล้วก็ มาอยู่กับพระสุทนแล้วก็สุดท้ายก็แต่งงานกัน ฉากที่ผมเห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องนี้ก็คือการแต่งงานของ ปุถุชนใช่ไหมฮะกับสิ่งที่เป็นอุดมคติใช่ไหมฮะซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าในโลกของความเป็นจริงก็เป็นไปได้เช่นกันก็คือว่าไอ้ความคิดแบบอุดมคติกับสิ่งที่มันเป็นความจริงนั้นจริงๆแล้วมันก็แยกจากกัน ไม่ได้เลยทีเดียว และได้ตั้งคำถามมาไว้กับผู้ดูว่าเราอยู่ในโลกของอุดมคตินั้น จริงหรือเปล่าหรือว่าเราอยู่ในโลกของความจริง กันแน่